ติดแล้วเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
ไอ้นั่นมันเป็น050เลยวะ
เสริมรอบ
รุ่นใหม่ไหม
เสริมครับ เสริมรอพี่น้อง เออ050ป่ะ
เอาหาไปจ้า อยู่หม่องใดล่ะ
ไม่เนาะ
อยู่หม่องหันบ่ล่ะ
นี่ละ เอา เสริมรอครับพี่น้อง เสริมรอ นี่ครับออกเมื่อวานนี่ครับเลขเล่าครับนี่ครับ ไปใส่มาเมื่อวานนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดหนาเนี่ยพี่น้องไปใส่มาเมื่อวานออกเลขออกเลยครับ ออกเลขเล่าเต็มเต็มเลยเต็มตีนหน้าเนี่ย ตอนมาสิออกเลขเข้าอย่างนี้นะใช่เนาะ คนละ6 ล้านป่ะ
สามเอ็มมันนี่คือพวกแกออก
เฮ้ยสามเมียมึง
เอาไปครบ
เสียมรอครับ ตัวคันนี้หารอยแรงมาเลยครับพี่น้องนี่
มาหารอยโต
เอา
ได้ไว้นั่น
ของไม่เยอะหน่อยนึง มันกว้างโพด
โอ้ซ้ำช่องนี้เด้
ช่องไฟซ้ำตัวนั้นล่ะ
เอาเด้
เอา
เสียปะ
ตีทางไหนก็เป็นหาบ่นี่
เออ
ตีทางนี้จังเป็นหาเด้
เออถึงแล้วนั่นละหาละ อีกท่านหนึ่งอีกเป็น10เลย
นี่
ลูกไปไหม ลูกไปน่ะ
บ่แล้ว
ลูกไป
กดเข้าไป
นี่นะครับงวดสีมาเนี่ยครับ งวดมาหารมันออก8 5งวดนี้มันจะออก 57กับ 12ครับ
เฮ้ยดาว ดาวติดไป
ไม่เป็นไรเลย แล้วข้างในอันนึงข้างในอีกอันนึงเป็นสี่ชี
เก้ายัง
เอา เนี่ยเอ้ยสี่
เอาสี่ดาวตัว ตี
โทเอก
ตีโทเอกจัตวาหมดตัวมันมีอย่างไรก็จัตวาอยู่บ่ <laughs> เออ เอาได้ใส่สีดาวตัว
หรือเสี่ยวมุก
เอาได้ใส่สีดาวละ พี่น้อง ความสวยความงามครับ ได้เสียบเอาเฮ้ยกินหนังเอาเงินไปซื้อเอา
เอา
เออ เอา เงินไปซื้อเอาอยากกินหนัง
มานั่งนี่เร็ว มึงบอกว่าเปิดเด้อ
เอา ไปซื้อเอาด้า นี่เอาเงินไปซื้อเอาด้าไป <laughs> เอาเงินไปซื้อเอาด้า
พี่ไม่ใช่แบงค์เทามันว่ะ
<laughs> พนักงานเสียบครับกำลังเสียบครับพี่น้อง เสียบอ่ะ เจ้าภาพมันมาจ้างแล้วครับเจ้าภาพมันมาจ้างงานแล้วครับ เจ้าภาพเจ้าภาพจ้างงานครับ มาทางไหนเนาะครับพ่อสวัสดีครับ
คนท้อง
ครับ คนท้องละเอียด
งาน ติดต่อมาจ้างหมอลำ
ไปปี70บ่ครับ
เพิ่นนัดมัง 69ครับ
โอ้ย
กะลา
ฮะ มันมียั่งอยู่บ่ <laughs> มันเป็นยั่งอยู่บ่ครับหัวเก่า
ยังว่างอยู่บ่ติ
มันยังไม่ห่างอยู่บ่ หัวเก่ามันห่างก็จะ
ว่างมือเดียวนี่เราเพิ่นว่า
แม่นบ่ครับ
ได้จองเลย
เดี๋ยว
เนี่ยครับ มกราว่าว่างมือเดียวไหม
ผม
เฮ้ยจริงยังจะได้ใส่ปีใหม่เนี่ย
อืม
วงเล็บ วงเล็บกันอุ้งอิงบ่ไปบ่ต้องไป
เออ นะครับพี่น้องอยู่พนทองอยู่ในพนทองเลยบ่ครับ
บอครับอยู่ตำบลโคกม่วง
โคกกกม่วงนะครับ
ตำบลสุด
บ้านไหนครับ
พรหมจันทร์
บ้านพ่อมาจันทร์นะครับปี69นะครับมกราครับพี่น้องจ้างแล้วครับพี่น้องผมมาจ้างแล้วครับ พอดีเก็บมาอยู่พอดีครับ
บ้านพรหมจันทร์ตำบลโคกกม่วงอำเภอโพนทอง
ครับบ้านครับพี่น้อง
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่นะครับบ้านพรหมจันทร์นะครับ โคกกม่วงครับตำบลโคกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปี69นะครับเอานั่งเก้าอี้มาพ่อกันครับพี่ว่านั่งตามมาแท้นะครับ นี่ครับ มันเป็นยังไง อาการเป็นยังไง ไม่หลุดบ่อยยัง ไม่หลุดได้ไงครับคุณโยนลงไปหมดเลยทั้งยวงอ่ะคุณต้องเหลือเนี่ยเหลือหัวมันไว้เนี่ยเอามาค้างไว้ตรงนี้ คุณล่อโยนไปหมดเลยมันก็ต้องหลุดสิ ใช่ไหม
ตรวจสอบครับ
เนี่ยต้องหัวมันต้องเนี่ยหัวเนี่ยมันต้องค้างอยู่ตรงนี้ครับโยนแต่สายลงไป อ๋อพี่น้องนี่ครับ พี่อะไรเห็นรอยวะ อะไรเห็นรอยวะ ไปพาไปตรวจสุขภาพข้างหน้า ตรวจสุขภาพหนึ่งรอยหนึ่งพร้อมไอ้ทุกอย่างได้ทุกอย่างมาใส่ในสารเราลืมไว้เลยพร้อม นี่ข้างหน้านี่ อ๋อให้เขาตรวจสุขภาพไหมเสร็จแล้วเขามาแจกถุงยางนะไม่มาหันนี่ไหม ได้เงิน100เหรอ นี่พี่น้อง ต่อถัดหนา LED ขึ้นเป็นอันเสร็จไปที่นะครับ โอ้มาเลยขวาเลยติดหมดเลยวะ ปื๊ดพริบเดียวติดหมดเลยเป็นไปได้ไง impossible
ธรรมดา
เจ้โอ้ อะ บ่สามบางเช้ายังมีเลย เดี๋ยวบอกให้ไปจุดไปข้างหลังไฟสามบังแล้วจุด
จะว่า
เอออย่าให้จุดนะ
จะไปถือว่าคน
มาเอาจุดเลยมั้ง
ติดแล้วครับ
เดี๋ยวสามบังข้างหลังมา
3 2 1
เอา โอ้ไฟสูพี่น้อง เอาไหม โอ้
บ่กล้า
ไปแล้วพี่น้อง จวดขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า